ฮิตาชินะฮะ ทำขบวนเปล่า อีกแล้ว รับเอกสารแล้วแล้วก็อัดเร่งขึ้นมาเลยครับตรงนี้มันจะเป็นเนินๆชันๆนิดนึง ช่วงโค้งบางซื่อนะฮะ นี่ฟังเสียงมันเลยอัดมันเลย วันนี้ก็พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ รายงานบริเวณอุโมงค์นะอุโมงค์โอ้โหข้างบนก็สายสีแดงก็มาเอ้า ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดครับโอ้โห ไปแล้ว ไม่ใช่รถเปล่า อุบลหนึ่งสามหกครับโอ้คำนวณผิด <laughs> ยาวๆครับคันนี้ก็จะไปจอดเปลี่ยนหัว อัลสตอมนะครับอัลสตอมจอดรออยู่ก่อนแล้วไปเมื่อสักครู่ อุบลราชธานีกรุงเทพ เข้า บางซื่อนะฮะแล้วก็สลับเปลี่ยนหัวกัน เดี๋ยวเราไปดักกันดีกว่า แล้วก็มาจอดแล้วนะครับฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปด เตรียมถอดหัวนะฮะถอดหัว ผู้โดยสารก็ลง เรียบร้อยนะครับที่ชุมทางบางซื่อ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดขบวนหนึ่งสามหกอุบลราชธานีกรุงเทพ มีนักท่องเที่ยว ผิวสวยครับ ตอนนี้กำลังถอดหัวครับ ถอดแล้วก็พุ่งไปอย่างเร็วเลยครับดูข้างบนนะมีสายสีแดงวิ่งไปด้วย แล้วอัลสตอมที่จอดอยู่ที่ บริเวณสะพานดำนะฮะก็จะเข้ามา ทำขบวน ต่อเลยนะฮะ ที่ขบวนหนึ่งสามหก แม่เมื่อกี้ก็พูดผิด นั่งนั่งอยู่เห็นรถเปล่ามาคันหนึ่งแล้วนึกว่าตามหลังกันมาอีกคันหนึ่งก็เป็นหนึ่งสามหกแทนนะฮะ ตอนนี้รถฮิตาชินั้นก็ กำลังกลับเข้าโรงรถจักรนะฮะวิ่งกลับมาแล้ว วิ่งไปสับรางที่บริเวณสะพานดำนะเชิงสะพานดำ ส่วนอัลสตอมนั้นก็เปิดไฟนะเปิดไฟพร้อมที่จะ เข้าสู่รางที่สี่ ส่วนข้างบนนั้นเป็นสายสีแดงนะครบ รถไฟธรรมดารถไฟฟ้า กำลังเคลื่อนตัวมานะอัลสตอมก็เปิดไฟนะฮะพร้อมเคลื่อนตัว เข้าเชื่อมขบวนหนึ่งสามหก ส่วนตรงนี้นะผู้คนรถกำลังมาผู้คนก็ รีบข้ามกันนะฮะ รถก็กำลังมา มาแล้วนะโอ้นักท่องเที่ยวก็ รีบ เอาเอาอ่าหัวเราะอีกต่างหากชอบใจมาแล้วนะจอดชะลอนิดนึงครับก็ถือว่าดีฮะชะลอไม่รีบเข้ามา แต่ตอนออกนี่อย่างเร็วเลย อิตาชิยังจอดอยู่ช่วงสถานีบางซื่อเก่านะฮะ ส่วนอัลสตอมนั้นก็กำลังเคลื่อนตัวมาเลยคู่กันพอดี อ่า น่าจะ ตีคู่กันเลยนะฮะตีคู่กันเข้ามาอ่า อัลสตอมนั้นก็มาอย่างเร็วเหลือเกิน พอเสียงของเครื่องยนต์ครับโอ้โหมีทั้ง ควันขโมงโฉงเฉงเลย อัลสตอมสี่ห้าหนึ่งแปดครับ ผ่านไปแล้ว แล้วก็เอ้ยไม่ใช่อัลสตอมโอ้ยฮิตาชิไอ้คันนี้นี่อัลสตอมนี่สี่สี่สองศูนย์ รุ่นนี้มียี่สิบคันนะสี่สี่สองศูนย์อันนี้เป็นคันสุดท้าย ของรุ่นเลย ไม่ใช่ที่หนึ่งของรุ่นนะฮะ เอ๊ะวันนี้ยังไงเนี่ยพูดผิดพูดถูกแม่ พร้อมเชื่อมทำขบวนครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เจ้าหน้าที่ลงไปยืนให้สัญญาณมือ อ้าวพ่วงเรียบร้อยครับ ก็เป็นการสับเปลี่ยนหัวรถจักรนะฮะ ส่วนหัวรถจักรเอ่อสี่สี่สองศูนย์อัลสตอมคันนี้ก็จะทำขบวน ต่อไปทำขบวนอื่นต่อไปนะฮะที่หัวลำโพงส่วนฮิตาชินั้นก็กลับเข้าไปพักผ่อนได้แล้ว ก็ทำการเชื่อม พ่วงพ่วงเชื่อมขบวนพ่วงขบวนนะฮะไม่รู้เขาเรียกอะไรวันนี้ ลิ้นพันกันพูดผิดพูดถูกโอ้ให้อภัยผมด้วย เรียกชื่อรถก็ยังผิดอีกขบวนผิดอีกโอ้ย น่าสงสาร ก็ผิดผิดถูกถูกนะด้วยความตื่นเต้น รีบบึงมอเตอร์ไซค์มากลัวไม่ทันจากจากถ่ายช่วงโค้งบางซื่อนะแล้วก็วิ่งมาดักที่ตรงนี้ เสียงหวีดมาแล้วครับ ที่นี่ชุมทางบางซื่อแล้วก็ที่เห็นป้ายอยู่คือ สถานีกลางบางซื่อนะฮะ ส่วนอัลสตอม สี่สี่สองศูนย์ นั้นก็ กำลังเคลื่อนตัวมานี่เป็นคันแรกที่ผมถ่าย คลิปรถไฟจริงๆจังๆนะฮะก็คืออัลสตอม สี่สี่สองศูนย์ นี่แหละ วันนั้นที่ผมถ่ายก็คือพ่วง รถด่วนดำนะไปแล้วครับ อุบลราชธานีกรุงเทพ ขบวนหนึ่งสามหก สถานีต่อไปสามเสน กำลังวิ่งผ่าน หน้าสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ตู้สุดท้ายแล้ว วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับก็รายงานจากชุมทางบางซื่อ เพียงเท่านี้นะผิดผิดถูกถูกขออภัย ให้อภัยผมด้วย ด้วยความ ตื่นเต้นนะฮะเรียกผิดเรียกถูกสำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังและก็ติดตามนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณทุกคนวันนี้ก็สวัสดีครับ